กราบนมัสการค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะ อันนี้มาจาก
อันนี้มาจากคณะมนุษ
มนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์ แล้วก็อยู่สาขาจิตวิทยาปี 3
ปี 3 แล้ว ແລ້ວກະເປັນຄົນລາວແມ່ນບໍ່?
ใช่ เป็นคนมาจากบ่อแก้ว
ບໍ່ແກ້ວເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກໃນການສອບມື້ນີ້?
ຮູ້ສຶກວ່າມັນກະຍາກຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາພະຍາຍາມແບບວ່າໄຕ່ຕອງເບິ່ງວ່າດຽວຖາມເປັນຈັ່ງໃດ.
ອໍ
ແຕ່ກະພໍໄປໄດ້ຢູ່.
ພໍໄປໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວຕັ້ງແຕ່ຮຽນປີ 1 ມາຈົນມາຮອດປີ 3 ນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດມະຫາໄລປະເທດໄທ ເລື່ອງການລະບົບການສຶກສາດີບໍ່?
ມັນກະດີໃນລະດັບທີ່ວ່າສຶກສາໃນ ເພາະວ່າເປັນມະຫາໄລສົງເນາະ ມັນກະ
ໂດຍ
ຢູ່ໃນລະດັບທີ່ວ່າດີທີ່ສຸດແລ້ວ ເພາະວ່າດ້ວຍສະຖານທີ່ບໍ ຫຼືວ່າຄູບາອາຈານ ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າຄູບາອາຈານຫຍັງຕ່າງໆ ເຂົາເຈົ້າກໍຊັບພອດ ແລ້ວກໍສອນເຕັມທີ່ ສຸດຄວາມສາມາດຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍເປັນດີ ດີຢູ່.
ມີແຜນຕໍ່ໂທບໍ່ນີ້?
ນະ ປັດຈຸບັນຍັງບໍ່ແນ່ໃຈຢູ່ ແຕ່ວ່າອະນາຄົດອາດບໍ່ແນ່ຄືກັນ.
ອະນາຄົດອາດຈະບໍ່ແນ່ເນາະ ແຕ່ກະຂໍໃຫ້ສູ້ໆເນາະ ຂໍໃຫ້ຮຽນສູງໆ ແລ້ວກະມີແຜນເຮັດງານຢູ່ໄທບໍ່ ຫຼັງຈາກທີ່ຈົບ?
ອັນນີ້ຕ້ອງເບິ່ງວ່າອະນາຄົດເຮົາຊິໄປເຮັດວຽກກ່ຽວ
ເຮັດວຽກກ່ຽວຫຍັງເນາະ
ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ.
ອໍ
ເພາະວ່າແຕ່ລະອົງກອນເຂົາຮັບວຽກກະອາດຈະບໍ່ຕົງກັບທີ່ເຮົາຮຽນມາ.
ອໍ
ແມ່ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດກະສູ້ໆເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ. ເປັນລຸ້ນພີ່ລຸ້ນອ້າຍຄະນະມະນຸດສາດເນາະ ກະເພິ່ນ ຫຼວງພີ່ເພິ່ນກະເຫັນເພິ່ນຕະຫຼອດຢູ່ ແລ້ວກະເພິ່ນເປັນຄົນທີ່ວ່າແບບຜູ້ໃຫຍ່ຊີ້ນະ ເພິ່ນກະຄອຍບອກຄອຍສອນນ້ອງໆໄດ້ດີ ໃຫ້ຊີ້ຄຳແນະນຳໄດ້ດີເນາະ. ກະຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຝົນຕົກລະ ດຽວຂໍເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ตอนนี้นะคะ น้องเตงก็ได้พาเพื่อนนะคะ มาเป็นเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนมายื่นเอกสารเรื่องการไปต่อทำวีซ่านะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ถามน้องเตงเข้ามาว่า อันนี้จาก สปป. ลาวนะคะ ถามน้องเตงเข้ามาว่า ในการยื่นทำวีซ่าในมหาลัยอันเนี้ย มันนานไหม ยากไหม คือมหาลัยนี้อะทุกคน มีชมรมลาว ชมรมลาวก็คือแบบใครที่เป็นคนลาวหรือว่าแบบมาเรียนอย่างเงี้ย ก็จะแบบทางมหาลัยเขาก็จะบอกว่าเอกสารในการทำวีซ่ามีอะไรบ้าง ชมรมลาวเขาก็จะช่วยด้วยอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งข้อนี้คือไม่ต้องห่วงนะคะ โอ้ย สอบวันนี้คือแบบทุเรศทุรังมาก แล้วก็ตอนนี้น้องเตงก็อยู่ที่ กองนิเทศสัมพันธ์นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการไปทำวีซ่า หลังจากที่ยื่นตรงนี้แล้วก็จะได้ใบรับรองทุกอย่างของมหาลัยเลย แล้วจากนั้นก็ไปทำที่ ตม. อยุธยานะคะ ตม. ที่เราจะไปทำนั่นเองนะคะ เรียนอยู่มหาลัยไหนก็ต้องขึ้นกับ ตม. นั้นนะคะ อยู่จังหวัดอะไรก็ขึ้นกับ ตม. นั้นนะคะ <laughs> วันนี้สอบยากอยู่นะคะ สอบวันนี้ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่นะคะ เมื่อไหร่จะออกมาก็ไม่รู้ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ห้องที่ตัวเองเรียนนะคะ อยู่นู่น นานาชาตินู่น ชาวต่างชาติเยอะมากที่สุดก็คือคณะมนุษยศาสตร์ และห้องของตัวเองก็อยู่ชั้น A ห้องเรียนจริงๆ อยู่ชั้น A แต่ว่าวันนี้สอบอยู่ห้องชั้น 4 นะคะ วันนี้ก็แบบทุกคนคือรู้สึกว่าทุกคนคือตึงเครียดมากในการสอบนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ก็จะตึงเครียด แต่สำหรับคนที่ได้ก็จะแบบชิลๆ นะคะ มหาลัยนี้นะคะ มีลิฟต์อยู่สี่มุมนะคะทุกคน คือมีลิฟต์อยู่สี่มุม และทุกคณะก็มีลิฟต์ คือมีลิฟต์สี่มุมนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่ง มีห้องน้ำอยู่ทุกมุม อ่ะ พูดง่ายๆ ทุกมุมแล้วก็ทุกชั้นด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าก็แบบนั่นแหละ สะดวกสบายเรียนมหาลัยนี้ แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ใจดีด้วยนะคะ ใจดีมากๆ เลย นี่นะคะก็เป็นกองนิเทศสัมพันธ์ ก็จะมีคนลาวด้วยนะคะ มีพระนะคะ พระอาจารย์นะคะ ที่เป็นคนลาวนะคะ มาจาก สปป. ลาว มาเป็น เขาเรียกว่าอะไร มาทำงานที่มหาลัยนี่แหละทุกคน เป็นผู้ช่วยอะไรนี่แหละค่ะทุกคน ก็คือเขาบอกเลยว่าดีมาก คนลาวก็คือสามารถทำงานที่ไทยได้นะคะ แล้วก็สัมภาษณ์หลายๆ คนนะคะว่า เฮ้ย ทำมาเรียนที่ไทยอ่ะ ทุกคนก็แบบอยากจะทำงานที่ไทยนะคะ อยากจะทำงานที่ไทย อยากเรียนจบมาก็อยากมีอาชีพที่แบบว่าทำงานที่ไทยนะคะ เพราะอันนี้คือจากที่ถามมานะคะ อาจจะแบบไม่ได้เยอะ ประมาณสักเจ็ดแปดคนนะคะ ในการถาม น้องเตงได้สอบถามว่ามาเรียนมหาลัยประเทศไทย คือแบบจบมาอยากทำงานที่ไทยไหม ก็เจ็ดคนที่แปดคนที่ถามไปนะคะ คำตอบหกคนนะคะ ตอบเป็นหกคนตอบว่าอยากจะทำงานที่ไทยเรียนจบมา แต่อีกสองคนก็คือแบบอยากจะเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ อยากจะกลับไปพัฒนา ทำงานที่ลาวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบบางคนก็อยากจะเอาความรู้ที่เรียนมาไปสอนเด็กๆ ที่แบบว่าอยู่ที่ลาว คนที่แบบด้อยโอกาสไม่มีเรียน ซึ่งอันนี้เตงก็เคารพแล้วก็ดีมากนะคะ แล้วก็มีแต่คนพูดว่า เอ้ย ระบบการศึกษาที่ไทยอ่ะดีนะคะ ดีมากๆ นะคะ ระบบการศึกษา แล้วก็การเรียนการสอนต่างๆ ระบบก็จะดีในระดับที่ ในระดับ ไม่แน่ใจอยู่ในระดับไหน ก็น่าจะเป็นที่สุดของแต่ละคน โห เดินมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ กำลังจะกลับหอก็ฝนตกนะคะ แต่ว่าน้องเตงก็ต้องกลับอยู่ดี ตากฝนกลับอยู่ดี เพราะถ้ารอให้มันหยุดก็คงอีกนานนะคะ แล้วน้องเตงก็ต้องรีบด้วยนะคะ โห ฝนตก เม็ดใหญ่อยู่เด้อ ฝนตก จริงๆ แล้วก็มีร่มนะทุกคน แต่ว่าลืมเอามา ไม่คิดว่าฝนจะตก พยายามเดินเข้าร่มไม้เด้อ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ทีแรกนึกว่าอาการเป็นไข้จะดีขึ้นแล้วนะทุกคน แต่ทีเนี้ยมันดันเกิดไอ้นั่นก่อน คือเข้าห้องแอร์ใช่ไหม แล้วแบบมันเริ่มปวดหัวแล้ว อาการไข้แบบรู้สึกว่ามันจะกลับมาเลย โอ๊ย ผม แต่แล้วเตงก็ย่างมาฮอด ใกล้สิมาฮอดหอแล้วเด้อ มาก็เจอเพิ่นกำลังตัดหญ้า มหาลัย อันนี้เพิ่นปลูกต้นไม้หลายๆ เด้อ มหาลัย ร่มรื่นร่มเย็นขนาดเลย แต่ตอนนี้มันเตงเปียก ย่างกายแล้วก็ย้านเลย เพราะตอนน้อยน้องเตงแบบเห็นพ่อตัดหญ้าบ่ซี้ล่ะ แล้วน้องเตงก็ย่างเข้าไปใกล้ ย่างเข้าไปใกล้ แล้วทีนี้อันตัดหญ้าหั้นนะ มันละถืก แบบ มันแบบก้อนหินกระเด็นใส่ขาของเตง เตงเจ็บซี้นะ แบบเป็นแผลเลย ตอนนั้นก็เลยแบบบ่ก้าเข้าย่างใกล้มันปานใดเลย ย้าน อันนี้เป็นชุดแม่ชีจากประเทศเมียนมาเด้อ สีชมพู โอ้ ฝนตกแฮงๆ เด้อบาดนี้ โอ้ย หมาเฝ้าประตู อันนี้เป็นชุดจากประเทศเวียดนาม และแล้วก็มาถึงห้องแล้วนะคะ <laughs> กว่าจะมาถึงเด้อ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ใช่ปะ เป็นทดสอบมั้งทุกคน รู้สึกว่าปั่นป่วนมากเลยชีวิตตัวเอง อยากขำก็ขำ อยากหัวก็หัว แล้วรู้สึกว่าหัวก็เริ่มจะเถิกแล้วนะคะ เป็นเพราะคิดมากหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไร หัวเถิกมากเลยในตอนนี้ เปิดประตูห้องก่อน พี่ปูยังไม่กลับมา พี่ปูเป็นห้องอินเตอร์ อู้ อินเตอร์นี่แบบอังกฤษล้วน ตาย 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 เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศข้างนอก ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก เฮ้ย คนก็แบบเอาดอกไม้ เอาผักมาปลูกไว้กินนี่ได้นะคะ โอ้ สุดยอด อันนี้เพิ่นกำลังตัดหญ้า ศูนย์อาหาร มวก มีกิจกรรม มีงานต่างๆ จะจัดขึ้นที่ มวก ค่ะ นั่นอาคารเรียน หอพักของพระสงฆ์ และหอพักที่อยู่ก็เป็นหอพักของหญิงนั่นเองค่ะ มีบันไดนะคะ บันไดทางข้างด้วย ก็หลังจากที่มาถึงนะคะ ข้างนอกก็คือฝนตกนะคะ ฝนตกมะริมมะยอยนะคะทุกคน ดู รู้สึกว่าฝนตกวันนี้คือไม่มีแดดทั้งวันเลยนะคะ ฟ้ามืดครึ้มมากเลย วันนี้ไม่มีแดด วันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลย แล้วเตงก็อาบน้ำแล้ว อาบน้ำเร็ว เพราะว่าต้องอ่านหนังสืออีก เป็นข้อสอบพรุ่งนี้อีก ที่หน้าแดงทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ น้องเตงอะกดสิว <laughs> น้องเตงกดสิว น้องเตงก็ทายาใส่ พรุ่งนี้สู้ๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนิสิตใน มจร ด้วยนะคะ คนลาวทุกคน แล้วก็คนไทย ชาวต่างชาติทุกคนด้วย สู้ๆ นะคะ บอกตัวเองด้วย ไม่ไหว เมื่อคืนนี้ร้องไห้ เพราะว่ากลัวสอบไม่ได้ คือบางทีอะแบบอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แบบน้องเตงก็ยังคิดอยู่ว่าต้องหาคอร์สเรียนแล้ว ซึ่งเตง <sighs> บางคนก็บอกว่าคอร์สเป็นหมื่น คอร์สเป็น 2-3 พันอย่างเงี้ย โห ก็แบบอยากเรียนก็ต้องแลกด้วยเงิน เพราะว่า นั่นแหละ อยากเรียนก็ต้องแลกด้วยเงิน ซึ่งมันก็ต้องแบบหาเงินไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย เพราะว่าหาเงินเพื่อเรียนไง แล้วก็หาเงินเพื่ออนาคตของตัวเองด้วย พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็ให้ดีที่สุดมากเลยนะคะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะกินข้าวกับอะไรดี เดี๋ยวคิดเมนูอยู่ว่า น่าจะเป็นพวกแบบไก่ น่าจะเป็นไก่ กินข้าว น้องเตงเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ แบบไม่คิดอะไรมากเลย เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็กินๆ ไปแล้วก็อิ่มแล้วก็นอน แล้วก็ที่แน่ๆ ก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ไม่นอนดึกด้วยนะคะ น้องเตง บางคนบอกว่าทำไมช่วงนี้ทักไปน้องเตงไม่ตอบเลย ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ตอบ เพราะว่าในช่วงนี้น้องเตงอะต้องเรียน ต้องอ่านข้อสอบ ก็เห็นใจน้องตุ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากสอบเสร็จ เคลียร์เรื่องเรียนเสร็จแล้วก็ค่อยจะกลับไปตอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขออนุญาต 2 อาทิตย์มานี้คือน้องเตงกำลังแบบ อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ก็ทดสอบข้อสอบ ติวข้อสอบด้วย แล้วทีเนี้ยก็แบบ นั่นแหละ ติวข้อสอบด้วยก็เลยแบบไม่มีเวลา ซึ่งคลิปแบบบางทีก็ได้ปล่อยเป็นบางครั้ง ปล่อยบางวันก็ไม่ได้ปล่อยนั่นแหละ ก็เลยแบบ <laughs> บ่ได้ปล่อยคลิป บ่มีเงินแล้ว ท้อใจมาก ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เงินนะ YouTube นี้ บรรยากาศฝนตก เป็นตานอนแฮง แต่นอนบ่ได้ ต้องอ่านหนังสือก่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวเตงขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ เฮ้ย ขอตัวไปหุงข้าวก่อน เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็อ่านหนังสือ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะน้องเตงก็กำลังจะเดินทางไปที่มหาลัย ซึ่งเป็นวันสอบของวันที่ 2 นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องเตงต้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมงครึ่งนะคะ แล้วน้องเตงมีนัด 9 โมงนะคะ ซึ่งหัวหน้าของชมรมลาวอะค่ะทุกคน ได้นัดน้องเตงแบบจะให้น้องตุ๊กไปสัมภาษณ์อะไรเนี่ยแหละทุกคน ซึ่งน้องเตงก็ยังไม่รู้รายละเอียดดีเท่าไหร่ นัดน้องเตงอะไปสัมภาษณ์ เป็นแบบสัมภาษณ์แบบไหนก็ไม่รู้ เป็นทางมหาลัยขอนแก่นนะคะ ตอนนี้น้องเตงก็แต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปแล้วค่ะทุกคน ซึ่งมีสัมภาษณ์ มีนัดสัมภาษณ์ ไม่รู้ว่าจะเป็นสัมภาษณ์แบบไหนนะคะทุกคน แบบสัมภาษณ์ภาษาลาวก็คือแบบว่าสอบถามอย่างประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะไปสัมภาษณ์ที่ตึกเรียนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> ไปโรงเรียนกันเถอะ แล้วก็น้องเตงนะคะ ถ้าไปถึงที่ตึกเรียนแล้ว ถ้ายังไม่ถึง 9 โมง น้องเตงก็จะไปติวหนังสือ ไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ไปติวภาษาอังกฤษให้กับตัวเองที่หอสมุดก่อน เพราะหอสมุดนี่คือ ถ้าเวลาว่างก็คือน้องเตงเข้าหอสมุดทุกครั้งเลย เพราะว่าหอสมุดมันเย็นดี แล้วก็มีหนังสือหลากหลายให้เลือกอ่านด้วย และที่สำคัญนะคะทุกคน มีแบบ มันเงียบสงบเย็นสบาย มีคอมพิวเตอร์ให้เล่น มีทุกอย่างในนั้นหมดเลย คือแบบครบจบเลยในที่เดียว คือขอบอกเลยว่ามันสุดยอดนั่นเองค่ะ <laughs> น้องเตงก็เลยชอบไป
ในความรู้สึกต่อไปนี่พระอาจารย์จะถามเลยว่า เฮามาอยู่กรุงเทพฯ นี่พระอาจารย์เห็นคลิปของตุ๊กตาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกรุงเทพฯเลยเนาะ
ศาสนาและปรัชญาพระพุทธศาสนามีเบิด
บ่ยาก บอกเลย บอกตุ๊กตาว่ามีทุนการศึกษาให้
โอ้ย มีให้ตลอด